สวัสดีชาวโยโย่แคมที่น่ารักกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Pocket Warrior นะ อ่ะ ผมก็จะมาจับเจ้ากาดอนนะครับ นะ
Okay.
อ่ะ นี่นะ เราก็ไปดูนะ เศษนี่ครับ ครบแล้วนะครับ เศษโปเกบอลนะ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เกินด้วยนะครับ ไปจับเจ้ากาดอนนะครับ อัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จับครั้งเดียวนะครับ ติดแน่นอนครับ นี่นะ คือจับครั้งเดียวนี่ อื้อหือ ติดแน่นอนครับ ไม่มีหลุดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมเก็บมาก็ประมาณ สองเดือนนะ ประมาณนี้นะ เก็บมาเรื่อยๆนะครับผมนะ กดเข้าไปเลยนะ นี่ครับ เกาะแฟนตาซีนะครับ มีเซกรอมไคโอก้า แล้วก็กาดอนนะครับผม มีเยอะนะครับผม มีสี่ตัวห้าตัวนะ อ่ะ ผมก็จะข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ นี่นะ เราตัดข้ามมาแล้วนะ กาดอนอยู่ไหนวะ โอ้โห อย่าบอกว่ากาดอนไม่มีนะครับ อ่ะ ผมขอหากาดอนก่อนนะ วิ่งหาก่อนนะ นี่ไง นี่ไงเห็นแล้วครับ ไง เจ้าหัวแดงๆนะ ผมเห็นแล้วนะ นี่นะ นี่นะ เนี่ยเราก็ไปจับกันเลยนะ โอ้โห ตัวโคตรเยอะนะครับ แต่ว่ามันมีแค่สี่ตัวเท่านั้นนะ ที่เราจะจับได้นะ
Okay.
นะ แล้วก็ขุดไปเลยนะ มีอยู่สองที่นะครับผมนะ ถ้าจับที่นี้ก็ไม่ได้ ผมก็จะไปจับอีกที่หนึ่งนะ หมายถึงขุดนะครับ ขุด ถ้าขุดแล้ว ถ้าเราขุดไม่ได้นะ นะ เราก็ไปกันเลยนะ นานเกิน นะ มาแล้วครับผม แล้วก็กดตีธรรมดาไปนะ ไม่ต้องใช้อันตินะ เดี๋ยวมันจะนานนะครับ เสียเวลานะ อ่า กดใช้ไปครับ ตีไปครับ เอาค้างอีก นั่นเนี่ย นี่นะครับผมนะ อัต อัตราได้นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ แต่ว่ามันใช้เศษอย่างเยอะนะครับผม เศษบอลนะ บอลจับแน่นะครับผมนะ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ เป็นสีแดงนะครับ แดงดำนะ ติดนะครับผม ยังไงก็ติดนะ ผมต้องดีใจไหมเนี่ย ผมต้องดีใจไหมเนี่ย โอ้โห เป็นนิสัยเศร้าหมองมานะ นี่นะครับ อืม เราต้องดีใจใช่ไหม <laughs> อ่ะ ผม ผมก็ไม่สนเพชรนะ ผมออกไปเลยนะ ออก ออกไปดูตัวมันเลยนะ กดออกเลยครับผม อ่ะที่ผมจับกาดอนนะครับผมนะ ก็เพราะว่ามันได้เพชรนะครับ แล้วก็เพิ่มอ่า บี พี ให้เราด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างนะครับ มันเป็นตัวแท้งนะ เออ มันเป็นตัวแท้งนะผม ซึ่งผมก็มีแท้งแค่ตัวเดียวนะ ก็คือกีฬาติน่านะครับผมนะ ก็เอากาดอนมาเสริมทัพนะครับผมนะ เนี่ยตอนมีตอนนี้เรามี บี พี อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้านะครับ เจ็ดพันนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันนะ นี่นะครับ กาดอนนะครับ รูปร่างนะครับผม โคตรเท่นะครับ โอ้โห โคตรเฟี้ยวนะ นิสัยนิสัยไชนี่มันก็เป็นกล้าหาญนะครับนะ โอ้โห ซึ่งเราไม่ได้มันมานะ ไชนี่นะ มันน่าจะได้ยากนะครับ อ่ะเราก็กดออกไปรับพงรับเพชรกันเลยนะ ตอนนี้เนี่ยเรามี หนึ่งพัน เพชรนะ หนึ่งพัน เพชรเป๊ะๆนะครับ อ่ะเราก็กดไปรับเลย นี่นะครับ ได้ ได้สองอย่างเลยนะครับ นะ กดไปดูนะครับผม ว่าได้กี่เพชรกันนะ ได้มาห้าร้อยเพชรนะครับ อ่า แล้วก็เพิ่ม บี พี ด้วยนะ อันนี้ได้กี่เพชรกันครับ โอ้โห ได้ ได้แปดร้อยนะ เยอะนะครับ อ่า บี พี เพิ่มไป ตอนนี้ บี พี เป็นสองแสนนะครับ อืม เพิ่มมาประมาณ สามพัน นะ <laughs> ก็ดีอยู่นะ ถือว่าเพิ่มนะครับ ในคอลเลกชันผมนะ โอ้โห เอส เอส อาร์ ขาดอยู่เยอะนะครับ ผมต้องเก็บให้ครบนะ เออ ขาดอยู่อีกเยอะนะ อ่ะ ถ้าผมปลดล็อกด่านเนี่ย ผมก็จะได้เพชรจริงนะ กล่องแรกได้เท่าไหร่นะครับผม เราก็ต้องไปดูกันเลยนะ ได้สองร้อยเพชรนะ ได้สาม โอ้ รวมกันนี่ก็ได้เป็นพันนะครับ เนี่ยเราได้พันแล้วก็ทั้งทีมบวกคีร้อยนะ ไม่รู้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออะไรนะครับ น่าจะเป็นร้อยเฉยๆนะ ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็โกงเกิน นะ แล้วก็ไปดูตัวมันอีกทีนะ โอ้โหนะ คล้ายๆไดโนเสาร์นะครับผม อ่า ทีมผมก็จะมีแท้งประมาณสองตัวแล้วนะ ผมก็ไม่รู้นะ ว่าจะเอาตัวอะไรออกดีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม แค่มาจับเจ้ากาดอนนะครับ อ่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ